สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านแกงเขียวหวานนะคะตระกูลจิ๋มนะคะลูกชิ้นปลากรายนะคะค่ะพิกัดตลาดนะคะเป็นอ่า ตลาดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือจังหวัดอยุธยานะคะค่ะเดี๋ยวเราพากันไปดูเลยนะคะว่าอ่าแกงเขียวหวานร้านพี่เขานะคะมีอ่าเมนูอะไรบ้างนะคะ คนเยอะมากนะคะท่านผู้ชมร้านนี้คือเด็ดเด็ดเหมือนกันนะคะที่นี่นะคะ อ่าวันนี้คือเรามาก็คือมีทุกอย่างนะคะอ่าที่ร้านจะมีอ่าแกงเทโพนะคะ แล้วก็มีแกงเขียวหวานนะคะ แล้วก็มีอ่า ปลาทูสายบัวนะคะ
คู่ครับ
เขียวอ่าแล้วก็ เนี่ย
อ๋อมีคนละครึ่งเหรอ
วุ่นวายมากนะคะขายดีมากนะคะ ทำใหม่ๆนะคะสดใหม่นะคะท่านผู้ชม นะคะ นะคะน่าทานมากเลย สวัสดีพ่อค้าด้วยนะคะพี่
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ เปิดร้านกี่โมงคะพี่ที่นี่
นี่ก็สามโมงครับมาตั้งร้านครับสามโมงเย็นมาตั้งร้านครับ
บ่ายสามโมงเนาะถึง ถึงกี่โมงพี่
ถึงสองทุ่มครับ
อ๋อถึงสองทุ่มนะคะท่านผู้ชม มาที่นี่วันอะไรบ้างอะพี่
มีจันทร์กับพฤหัสครับ วันจันทร์กับพฤหัส
จันทร์กับพฤหัสเนาะอ๋อจันทร์กับพฤหัสนะคะท่านผู้ชมสองวันนะคะ
จันทร์เป็นตลาดนัดใหญ่
อ๋อวันจันทร์ตลาดนัดใหญ่นะคะ เป็นลูกชิ้นปลากรายแท้เลยเนาะพี่เนาะค่ะเด็ดมากนะคะท่านผู้ชม
ใช่ครับ
วันนี้มีทั้งหมดกี่อย่างคะกับข้าว
วันนี้มีกี่อย่างนะ
สิบถึงไหมพี่
น่าน่าจะเกินครับ
โอ้เกินนะคะท่านผู้ชม คือวันนี้เรามาแบบ ทานกับข้าวนะคะทานกับข้าวทุกอย่างทุกเมนูนะคะ สุดเด็ดนะคะท่านผู้ชม
ถ้าเปิดวัน วันอาทิตย์นี่ถ้าไปตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์อยุธยา ของจะเต็มหน้าตักเยอะกว่านี้อีก
อืมค่ะ
คนจะเยอะกว่านี้อีก
ค่ะ ตอนนี้ไปขายกี่ที่มากคะตอนนี้
อะไรนะครับ
ขายกี่ที่คะตอนนี้
อันนี้ก็
อาทิตย์หนึ่ง
อาทิตย์หนึ่งผมก็ เอ่อ ห้าวัน
ห้าวัน
ครับห้าวัน
มาไม่ค่อยซ้ำเนาะพี่เนาะ
ครับก็มีวันอาทิตย์ก็อยุธยาแล้วที่นี่ท่าเรือสองวัน
ท่าเรือสองวันค่ะ
แล้วก็ลพบุรีก็มีตลาดกล้วยกล้วยแล้วก็ถนนคนเดินลพบุรี
อ๋อกล้วยกล้วยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ถนนคนเดินนะคะ
ถนนคนเดินลพบุรี
ค่ะ นะคะอยู่ลพบุรีก็ไปอุดหนุนพี่เขาได้นะ
ถนนคนเดินลพบุรีก็วันพุธ
ค่ะวันพุธ
ตลาดเจ้าถ้วยก็วันจันทร์กับวันศุกร์เอ้ยวันอังคารกับวันศุกร์
วันอังคารกับวันศุกร์
ที่นี่ก็ท่าเรือนี่วันจันทร์กับวันพฤหัส
จันทร์กับพฤหัสค่ะ สองวัน
แล้วก็ ตลาดนัดหน้าองค์การโทรศัพท์อยุธยาก็วันอาทิตย์
อืม ค่ะ ค่ะ ตามไปทานกันได้เลยนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ก็เป็น ไหลบัวปลาทู
ใส่ใส่บัวปลาทูนะคะ
อันนี้ต้มข่า
หน้าปลากายนะคะท่านผู้ชม
และอันนี้แกงไก่หน่อไม้ครับ
ค่ะแกงไก่หน่อไม้นะคะ
ไทยพาณิชย์ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้คือมีอ่าสองสี่ห้าหก ตอนนี้มีหกอย่างนะคะท่านผู้ชม คือวันนี้เรามาทันนะคะ ขายดีมากนะคะ ราคาเริ่มต้นถุงละเท่าไหร่นะพี่
สี่สิบค่ะ
สี่สิบนะคะท่านผู้ชม
เทโพด้วยนะคะ หน่อไม้เทโพ นี่ค่ะ เจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า สี่ศูนย์สี่ สี่ ห้าเจ็ดหกเก้าค่ะ นี่หมูเทโพค่ะ
เทโพนะคะ
เป็นหก หกสิบบาทค่ะ
น่าทานมากนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ น้ำข้นๆเลยนะคะ
สี่สิบครับ
เอาแกงเขียวหวานห้าสิบค่ะ
สั่งได้เลยนะคะท่านผู้ชม ราคาเริ่มต้นคือสี่สิบนะคะ จะสั่งห้าสิบหกสิบนี่คือสั่งที่เขาได้เลย ใครมาท่าเรือก็อย่าลืมอุดหนุนพี่เขาด้วยนะคะ รับรองค่ะไม่ผิดหวังนะคะ
ห้าสิบบาท
ลูกชิ้นปลากรายนี่คือเน้นมากนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
ดู
คือ เอ่อ แกงเขียวหวานนะคะ คือจะแกงตลอดนะคะ แต่ว่าคืออย่างอื่นนี่คือหมดแล้วหมดเลยนะคะ ใครที่อยากทาน อ่า เมนูครบนะคะ คือต้องมาแบบไวๆนะคะ ถ้ามาช้านี่คือไม่เหลือแล้วนะคะ
ห้าสิบบาททางนู้นครับ
อันนี้คือเป็นแม่นะคะ เจ้าของสูตรนะคะ ของตระกูลจิ๋มนะคะท่านผู้ชม
นี่มันต้องมีสองอย่าง
ตัวพี่เองขายมากี่ปีแล้วพี่
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
โอ้สิบกว่าปีนะคะ แต่ว่ารุ่นลูกพี่ประมาณสิบกว่าเหมือนกันเหรอโอ้สิบกว่าเหมือนกันนะคะ
กัน ใช่
ท่านผู้ชม
แต่แต่จำไม่ได้ว่าลูก
เฉพาะ เฉพาะเจ้าเนี้ยนี่น่าจะสิบกว่าปีแล้วเพราะต้น
อืม โอ้ค่ะสิบกว่าปีแล้วนะคะ
รูปเขาจะเหมือนเหมือนกับที่ป้ายเลยวงกลมอะหน้าตาจะเหมือนหมด
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ทุกคน
อืม
ที่มาของตระกูลจิ๋มก็คือขายทั้งตระกูลมีลูกสองคนลูกขายแกงหมดเลย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ นี่นะคะ
ก็เลยทำที่ว่ามาจากตระกูลจิ๋มเนี่ย
อ๋อค่ะนี่นะคะ
ดูป้ายขาดหมด มันมีขาดหมดแล้วตรง
พี่ชื่อจิ๋ม
ค่ะ เนี่ยค่ะ พี่เนี่ยพี่นะคะ
ค่ะ
ชื่อจิ๋มนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
ค่ะใครที่ถามนะคะ
พี่ชื่อจิ๋ม
<laughs> ว่าที่มานี่คือชื่อนี่คืออะไรนะคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ ตัวพี่ชื่อจิ๋ม
อืมก็คือขายทั้งตระกูลเลย
และนี่ลูก ใช่ขายทั้งตระกูลก็เลยกลายเป็นว่าตระกูลจิ๋ม
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่จะเป็นแกงขี้เหล็ก
โอ้มีแกงขี้เหล็กด้วยนะคะ อ๋อ แกงขี้เหล็กก็แกงใหม่เหรอพี่
ใช่ครับแกงหมดแกงใหม่หมดทุกอ้ย่างครับ
โอ ที่นี่คือแกงเรื่อยๆนะคะท่านผู้ชม ไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าถ้ามาตลาดท่าเรือนะคะ สั่งได้เลยนะคะ
เขียวหวานกับหมูเทโพ แปดสิบบาทอะไรอะไรจ๊ะ
เป็นตลาดบางตลาดก็พัก
ค่ะ อันนี้แกงสายบัวปลาทูนะคะท่านผู้ชม สายบัวปลาทูถุงเท่าไหร่พี่
สี่สิบเหมือนกันจ้า
อ่าสี่สิบนะคะท่านผู้ชมปลาทูเป็นตัวเลยนะนี่นะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ ได้มาชิมแล้ว signature นะคะ ของร้านนะคะ เป็น นี่นะตัวนี้เลยนะ แกงเขียวหวาน ลากรายเลยนะคะ อันนี้คือไม่น่าถึงสองทุ่มอ่ะพี่
ไม่ถึงค่ะไม่ถึงสักวัน
<laughs> ไม่ถึงอยู่แล้วเนาะ นะคะใครอยากมาทานนะคะต้องมาไวๆนะคะจะได้ครบทุกอย่างนะคะ สั่งได้เลยจ้า
อะไรคะ เขียวหวาน
ขายดีมากนะคะ
แกงเทโพก็อะไรอ่ะ
บอบอสนิเดอร์ เออเออจ้ะจ้ะวางก่อนเดี๋ยวโทษ อันนี้เป็นแกงขี้เหล็กนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ที่เหลือมีแกงเขียวหวานแกงเทโพนะคะแล้วก็ขาไก่นะคะ เอ่อแกงเขียวหวานน่ะของร้านตระกูลจิ๋มนะคะสอนฟรีไม่มีค่าแฟรนไชส์นะคะอ่าเราจะมีเบอร์นะคะทิ้งเบอร์ มีเบอร์ด้วยนะคะศูนย์หกสามนะคะท่านผู้ชมห้าหกสี่เก้าหนึ่งห้าสามนะคะค่ะเดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์ไว้ใต้คลิปเลยนะคะท่านผู้ชมนะคะถ้าใครสนใจนะคะ โทรมาได้เลย เป็นแกงขี้เหล็กใส่
หอยแมงภู่ครับ
หอยแมงภู่นะคะท่านผู้ชม โอ้หอยแมงภู่ตัวอ้วนๆเลยนะคะท่านผู้ชม ข้นๆนะคะ นะคะทางนี้ก็ตักกันไม่หยุดนะคะ <laughs> ขายดีมากค่ะ พิกัดร้านพี่เขานะคะ จะอยู่ซอยแรกเลยนะคะ ของตลาดเลยนะคะท่านผู้ชมซอยแรกเลยนะ นะคะเสร็จแล้วนะคะ ร้อนๆเลยนะคะท่านผู้ชมน่าทานมากนะคะ ตอนนี้เหลือแค่นี้นะคะท่านผู้ชมเหลือไม่กี่อย่างแล้ว
เขียวหวานไม่ต้องถุงมือ
สำหรับใครนะคะที่อยากมาทานแกงเขียวหวานตระกูลจิ๋มนะคะ ก็สามารถมาได้เลยนะที่ตลาดท่าเรือนะคะอำเภอท่าเรือ จังหวัดอยุธยานะคะ เปิดร้านบ่ายสามโมงนะคะ ถึง บ่ายสามโมงนะพี่เนาะ บ่ายสามโมงนะคะ ถึงสองทุ่มนะคะท่านผู้ชม ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัสนะคะสองวันนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่มากนะคะ ที่ให้เรามาถ่ายทำนะคะค่ะ มาทานกันเยอะๆนะคะ
เอาผักพริก